ก็อีกประมาณไม่ถึงสิบวันดอกก็จะโรยหมดแล้วครับตัวนี้
เอื้องบุษราคำสีเหลืองสะดุดตาเป็นกล้วยไม้ดินขนาดใหญ่ที่หายากในประเทศไทย เป็นหนึ่งในความหลากหลายของธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว สามารถพบเห็นได้ตามทุ่งหญ้าโล่งและอากาศเย็น
หนึ่งต้นนั้นนะครับดอกเขาก็จะมี
จะออกดอกในช่วงต้นฤดูฝน
ประมาณสามสิบถึงห้าสิบในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
บริเวณภูกุ่มข้าว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเป็นผืนป่าที่คงความอุดมสมบูรณ์ด้านธรรมชาติมากที่สุดแห่งหนึ่ง
ประมาณ
มีอากาศหนาวเย็นตอนดึกและตอนเช้า กลางวันเย็นสบาย อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปี ยี่สิบสองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสป่าไม้ในเขตอุทยานครอบคลุมพื้นที่ร้อยละ
ภาคเหนือด้วยครับ
เก้าสิบห้าจุดสาม ประกอบด้วยป่าดงดิบ ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าสนเขา ป่าไผ่ ทุ่งหญ้า มีสัตว์ป่าอาศัยมากมาย นก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชนิด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สี่สิบสอง ชนิด สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หก ชนิด สัตว์เลื้อยคลาน สามสิบสาม ชนิด
เรามีความหลากหลายมาก มากมายฮะ ในอุทยานชาติหนาวนี่ ทรัพยากรพืช ทรัพยากรจุลินทรีย์ ทรัพยากร ประเภทห้าประเภททั้งน้ำอากาศ นะครับ พืชสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่ ถือว่าบิ๊ก ในวงการนักวิชาการสัตว์ป่าเรามีอยู่สี่ตัวใหญ่ๆนะมีเสือโคร่งครับ มีช้างป่านะครับแล้วก็มีกระทิง กระทิงป่า แล้วก็มีวัวแดงนะครับ สัดส่วนตัวนี้ จำเป็นนะครับเสือโคร่งนี่ก็ถือว่า ในระบบห่วงโซ่อาหารเสือโคร่ง เป็นสัตว์ผู้ล่าที่ใหญ่ที่สุดถ้าป่าพื้นใดเออชื่อว่ามีเสือโคร่งธรรมชาติอยู่ มันจะมองไปถึงว่าเขามีเหยื่อเขาเพียงพอ มีพื้นที่เขากว้างใหญ่ไพศาลส่วนช้างป่าช้างป่าน้ำหนาวเนี่ย ยัง อุดมสมบูรณ์มากนะครับ พอๆกับพื้นที่ยังไม่ถึงกับล้น สองร้อยห้าสิบตัวนะครับบวกลบบวกลบอยู่สามสิบตัวนะครับช้างป่าแล้ว ช้างป่าที่นี่เป็นช้างป่าที่มีคุณภาพ
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวมีการบริหารจัดการอย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวจนได้รับรางวัลเครื่องหมายรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ห้า รางวัลได้แก่กิจกรรมเดินป่าประเภทไม่พักแรม กิจกรรมดูผีเสื้อ กิจกรรมค่ายพักแรมประเภท ซี สอง กิจกรรมดูนก กิจกรรมดูพันไม้ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลอุทยานปลอดโรคปลอดภัยท่องเที่ยวสุขใจจากกระทรวงสาธารณสุข
อุทยานชาติหนาวผมเองสำนัก บริหารพื้นที่อนุรักษ์สิบเอ็ดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพืชและเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องตระหนัก และมีภาระที่จะตั้งรักษามาตรฐาน สมกับรางวัลเกียรติยศที่ได้รับ ตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนวันถัดไปจนกว่าสองพันสิบเจ็ดเราก็แข่งกันใหม่นะครับแข่งกันใหม่อีกทีหนึ่ง ก็ความดี หรือกิจกรรมที่ได้ ก็หวังว่าพี่น้องอุทยานชาติน้ำหนาว ประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ จะได้เข้ามาชื่นชม รางวัลนี้ว่า สมกับราคาคุยหรือไม่อย่างไรนะครับผมก็พร้อมน้อมรับ <laughs> ที่จะ รับฟังคำชมนะคำติทุกประการนะครับ
ด้วยที่มีทางหลวงหมายเลข สิบสอง ผ่านกลางอุทยานทำให้การเดินทางสู่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเป็นไปด้วยความสะดวกสบายมีสถานที่รองรับทั้งบ้านพักและเต็นท์หากอยากหนีอากาศที่ร้อนระอุขอแนะนำวันนี้ที่น้ำหนาวอากาศเย็นสบายตลอดปีสุภชัยขันสิงหาถ่ายภาพธีรชัยมังกรทองสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน